นะวันใหม่ ยามเช้าที่เราได้ตื่นขึ้นมา ได้มีโอกาสในการได้ไขว่คว้า เติมเต็มปัญญาบารมีไว้ ขึ้นชื่อว่าปัญญานั้นเหนือกว่าสิ่งอื่นใด เพราะความรู้แจ้งในความเป็นจริงประจักษ์แก่ใจคราใด ความทุกข์ทั้งหลาย ก็จะสลายไป เพราะปัญญาที่เรามี คนที่ จมปลักอยู่กับความทุกข์ เพราะไม่รู้จะลุกไปทางด้านไหน ชีวิตมีแต่ความหมองหม่นหมองไหม้ใจมีแต่ความสั่นไหว ในเรื่องนั้นเรื่องนี้ ผู้มีปัญญารู้ทางออกบอกทางถูกผูกทางดี ชีวิต จะไปทางนั้นทางนี้ล้วนแต่มีความร่มเย็นตลอดทุกเส้นทางที่ดำเนิน ฉะนั้นพวกเราจึงต้องขวนขวาย เรียนรู้ในเรื่องของความจริงที่พระองค์ทรงได้ ตรัสรู้แล้วนำมาชี้บอกทางเราไว้ การเจริญปัญญารู้ทุกข์เหตุแห่งทุกข์แนวทางวิธีในการดำเนินไปเพื่อความดับทุกข์และมีความเพียร ที่จะมุ่งมั่นทำที่สุดทุกข์ให้เกิดขึ้นเร็วไวในชาติภพนี้ เราจึงต้องขวนขวาย รู้แจ้งแต่ตลอดตามความจริง ในการประคับประคองชีวิตเพื่อเดินหน้าไปสู่ ความหมดจดแห่งทุกข์ที่มี แล้วก็ลาลับดับชีวิตด้วยความร่มเย็นไม่ต้องเวียนว่ายกลับมา ฉะนั้นเป้าหมาย ของชีวิต ที่พวกเรานั้นต้องรักษาดวงจิตของตนให้ผ่องใส ความทุกข์นั้นล้วนแต่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป แต่เราไปหลงไหลกอดเอาไว้ซะเต็มที่ แต่ทั้งทั้งที่ดับแล้วบางทีเราก็อยากจะมันฟื้นคืนกลับมาอีกมากมีบางคนก็จึงมีความทุกข์จากอดีตที่จมปลักอยู่เรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่หลุดพ้นสักทีเพราะว่า จดจำเรื่อยมา นั่นของจริงคือผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแล้วก็แล้วกันไป อดีตก็คืออดีต ต้องปล่อยไป อนาคตยังมาไม่ถึงก็อย่าเพิ่งไปฉุดดึงเอามาซะในปัจจุบันให้เกิดความร้อนรนในวันนี้ ยังไม่ถึงแก่ความทุกข์ที่จะเกิดมีกลับไปร้อนรนซะก่อน ทั้งๆที่ปกติในปัจจุบันก็ยังอยู่ดีแต่กลับเอาอนาคตที่มีมาทุกข์ซะล่วงหน้าเลย นี่ก็มี โยมท่านหนึ่งบอกว่า แล้วถ้าพระอาจารย์ไม่อยู่ตายไปแล้วฉันจะทำยังไง ยังไม่ทันตายเลยคิดไปล่วงหน้าไกลขนาดนั้น เนี่ยฉันต้องการความมั่นคงคงมั่น เนี่ยอะไรจะมาเป็นตัวการันตีฉันได้ แล้วใครเลยจะไปรับปากรับคำว่าจะอยู่แล้วไม่ตาย เรื่องลาลับดับชีพไปมันก็ต้องตายกันทุกคนนะไม่ว่าใครจะเป็นพระหรือจะเป็นโยม ฉันตอนนี้ยังอยู่ เราก็ทำหน้าที่เรียนรู้ สิ่งอันเป็นประโยชน์เอาไว้ วันหน้าถ้ามันถึงแก่วันที่ต้องลาลับดับชีพไปมันก็แล้วแต่เรื่องคนรุ่นถัดไปแล้ว ก็คนละยุคคนละสมัยแล้วในเรื่องพวกนี้ งั้นเราเนี่ยใช้ชีวิตให้มันมีความสุขในการที่เรายังอยู่ นะให้มันสุขี ไอ้เรื่องที่มันจะต้องถึงวันที่เราจะต้องพลัดพรากลาลับดับชีวีอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ ปล่อยธรรมชาติให้มันเป็นไป ก็เหมือนกันเราสร้างศาลาหลังนี้เนี่ย ก็รู้ว่าเดี๋ยวมันต้องพัง นะรู้มันต้องสลายรู้ว่าต้องคอยทำนุบำรุงบูรณะรักษาเอาไว้ แต่ใจไม่ได้โศกสันก็รู้ทั้งรู้ว่ามันจะต้องพังแต่มันไม่ได้พังวันนี้เสมอไหร่ นะมันก็อยู่ของมันไปอีก นานวัน กว่าที่ศาลาหลังนี้จะผุจะพัง พวกเราจะอยู่กันหรือเปล่าในวันนั้นเนี่ยนะศาลายังอยู่เราเนี่ย ไปก่อนแล้ว ใครมันจะมาการันตีเรา ฉันก็รู้ทั้งรู้แต่เราก็ต้องทำให้เรียบร้อย เอาไว้ กายขันธ์นี้ก็เหมือนกันก็รู้ทั้งรู้มันจะต้องผุพังดับสิ้นแดดิ้นไป แต่เรายังอยู่ในวันนี้ก็ใช้ ใส่คุ้มค่าฉะนั้นศาลาหลังนี้เนี่ย ถ้าถามใจคนพัฒนาก็จะรู้ทันทีว่า ปีเดียวให้เราใช้ทุกวันสวดมนต์ภาวนา สามร้อยสิบห้าวันเนี่ยเราใช้ทุกคราโอ้ยมันกำไรแล้วพอแล้วอิ่มแล้วคุ้มแล้ว ปีเดียว ปีที่สองกำไรปีที่สามกำไรปีที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดกำไรทั้งนั้น ลงทุนครั้งเดียวไม่กี่เดือนไม่กี่อึดใจ สร้างไว้ ในพระศาสนา ใช้ประโยชน์โอ้โหคุณค่าเหลือขนา เนี่ยเราทำศาลา พัฒนาขึ้นมาเพื่อประโยชน์ยั่งยืนสืบไป ฉันก็รู้ทั้งรู้รถราซื้อมาป้ายแดงก็ต้องมีวันโทรมวันเสื่อมวันพังวันผุเป็นเรื่องธรรมดา แต่ก็ต้องซื้อหามาเพราะว่ามันต้องใช้ ฉะนั้นเราใช้มันคุ้มเนี่ยปีสองปีรับบาตรวิ่งมาวิ่งไปเนี่ยกุศลใดที่หลั่งไหลเก็บบ้านนั้นเก็บบ้านนี้วิ่งมาค้นมาค้นไปกับข้าวกับปลา ข้าวของเครื่องใช้ค้นได้ทุกอย่าง ปีเดียวที่เราเห็นโอ้มันก็เกินคุ้มแล้วที่เราได้หามา ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการอยู่ให้คุ้มกับโอกาสที่มีอย่าไปคิดถึงวันที่จะต้องลาลับดับชีวิต ในเรื่องของพวกนี้ กลัวหวั่นไหวว่ามันจะไม่คุ้มค่า มันคุ้มตั้งแต่ที่เราอยู่ที่เราใช้ประโยชน์จึงเกิดขึ้นเหลือขนาด เช่นเหมือนกันเนี่ยเราจะไปคิดว่าเอาแล้วอนาคตพระอาจารย์ตายแล้วพระอาจารย์ไม่อยู่แล้วจะทำยังไง บางคนก็เลยหวั่นไหวไม่กล้าที่จะเดินทางมา ปักหลักลงหลักปักฐานในการดำเนินชีวิตในทางธรรม คือกลัวกลัว เนี่ยบางคนกลัวหนักไปกว่านั้นอีกกลัวนิพพาน เอ้าแล้วไม่เวียนว่ายแล้วฉันจะทำยังไง ขนาดนั้นนะกลัวนิพพานกลัวการไม่เวียนว่าย เอาแล้วถ้าฉันถึงนิพพานแล้วฉันจะเป็นยังไงแล้วคนอื่นลูกหลานเหลนโหลนฉันอีกงานการที่จะทำยังไงนิพพานไปแล้วเราจะทำยังไงกันอ้าวเดือดร้อนซะอีก นิพพานเป็นโทษไปซะแล้ว นี่เป็นอย่างนั้น งั้นผู้มีปัญญาเนี่ยถึงนิพพานผ่านเขาก็ทำกิจตามปกติ ในปัจจุบันที่เขามีปัญญาเขาก็ทำได้ ในสมัยพุทธกาลคนถึงมรรคผลนิพพานถมไป เขาก็ยังทำกิจบริบทที่เขาเป็นไปเผยแผ่ศาสนาก็ทำไป ทำกิจวัตรใดๆเขาก็ทำไปจนกว่าจะสิ้นลม นั้นจนกว่าจะสิ้นลมประโยชน์ทำได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นในเรื่องของนิพพานนี่มันถึงเถอะ นะ เรื่องอื่นทั้งหลายนั้นอย่าได้หวั่นไหว สำคัญก็คือไม่ได้ขวนขวายนิพพานแต่จะเน้นในเรื่องการเบิกบานอยู่ร่ำไป กลัวว่าจะไม่สบายอกไม่สบายใจไม่มีใครคอยคุ้มครองไม่มีใครคอยดูแลเกื้อกูล นะกลัวสิ่งที่ยังไม่เกิดมาถึงเอามาฉุดดึงเอามาทุกข์ซะตั้งแต่ในปัจจุบันนี้ การคนเราเนี่ยเรื่องของมรรคผลนิพพานเป็นเรื่องที่ดี หากว่าเรานั้น ทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อ บรรลุ นะในความจริงอันประเสริฐจะได้ไม่ต้องเกิดขึ้นมา นั้นก็เป็นเป้าหมายกันทั้งนั้นถ้าเรากลับกลัวกลัวว่าเดี๋ยวนิพพานแล้วไม่ได้เกิด แล้วความสนุกจะอยู่ตรงไหน นะกลัวว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องต้องบวชต้องเป็นเรื่องที่เราจะต้องโอ้ทิ้งโลกนี้ไป ไม่อยากทิ้งนะ แทบขัดใจห่างไกลแค่วันสองวันก็ขัดใจแล้วเป็นอย่างนั้น นั้นคนเราก็เลยต้องเวียนว่ายจมปลักอยู่กับความทุกข์มานานวันแม้กระทั่งลาลับดับชีวิตก็ยังกลับมาทุกข์ใหม่นะเพราะว่าหลงไหลในโลกนี้มันน่าดูมันน่าอยู่มันน่าแล ต่อให้สวยสักแค่ไหนต่อให้งดงามสักปานใด มันก็มีความเสื่อม นะเราจัดสวนกันสวยๆปีที่แล้วงดงามเขียวขจีปีเดียวผ่านไปโดนน้ำบาดาลเข้าไปโดนแดดโดนลมโดนหนาวเข้าไป ก็เสื่อมสภาพไป ความงดงามที่มากมีก็ค่อยๆทยอยหดหาย ก็ต้องคอยประคับประคองหมุนมาเวียนไปมาจัดสวนใหม่ ปรับปรุงให้เข้ากับภูมิประเทศภูมิ อากาศที่มันเป็นไปแล้วก็รวมถึงน้ำท่าที่มันต้อง ยอมรับสภาพไปต้องอึดต้องทน เราก็ต้องหา มาไว้สำหรับที่จะปรับให้มันเข้ากัน นั้นมันสวยงามมันก็มีความเสื่อมเป็นของคู่ เราก็เหมือนกันสมัยก่อนเรางามสะพรั่งวัย สิบสี่สิบห้าเนี่ย ยังงดงามกันนะวัยสามสิบก็ยังงามสี่สิบก็ยังงาม พอมาแปดสิบมันก็ยังงามอยู่นะแต่มันงามแบบแปดสิบ เราก็ต้องดู ฉะนั้นทุกอย่างที่มันตั้งอยู่มันก็ล้วนแต่มีความเสื่อมเป็นของคู่ สุดท้ายก็ต้องดับไป ฉะนั้นจะมีประโยชน์อะไรถ้าเราได้มาอยู่ในสถานที่ที่งดงามแล้วต้องมีความเสื่อมมีความพลัดพราก จะมีประโยชน์อะไรที่เราจะต้องกลับมาเพื่อ ลมหายใจจากอยู่อย่างนี้ ฉะนั้นความเป็นประโยชน์ในการที่จะเกิดขึ้นมาเพื่อดับไปมันก็เลยไม่มี ถ้าเราเข้าใจในเรื่องของธรรมวิธีเราจะรู้ทีเราจะเกิดมาทำไมกัน ฉันก็ไม่ควร นะงั้นเหตุแห่งการเกิดเราสวดกันอยู่แล้วเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี เราหลงไหล ในความงามในความ สุขทั้งหลายมันก็จึงได้ต้องเวียนว่ายมาพบเจอดิ้นรนแสวงหาอย่างนี้ ความงามก็เป็นไปเพื่อความเสื่อมความสุขก็เป็นไปเพื่อความทุกข์ ล้วนแต่มีเหตุมีผลมีปัจจัยที่จะต้องเป็นไป อย่างที่เรียกว่าธรรมชาติ เนี่ยจัดสรรไว้แล้วเป็นอย่างดีคนเราเกิดมาต้องลาลับดับชีวิตถ้าเกิดมาแล้วไม่ลาทีแล้วก็เต็มโลกนี้เราจะอยู่กันยังไง ล้นโลกเลย นั้นทุกอย่างก็ล้วนแต่มีความเสื่อมมีความสลาย เป็นไปตามกฎธรรมชาติที่วางเอาไว้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปดังนั้นไม่ว่าจะศาสนาใดก็ตาม นะก็ล้วนแต่ตกอยู่ในไตรลักษณ์ล้วนแต่เป็นอนิจจังความไม่เที่ยงแปรเปลี่ยนนั้นเกิดขึ้น แล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไป มีแล้วหายไป เกิดแล้วดับไป งั้นเรารู้อย่างนี้จะได้ใช้เวลาที่เหลืออยู่ตลอดทั้งชีวิต เนี่ย ทำให้จิตผ่องใส เพราะจิตเราต้องประคับประคองทุกวันอยู่ร่ำไปวันหนึ่งวันใดเราหงุดหงิดขึ้นมาฟุ้งซ่านขึ้นมาคิดปรุงแต่งอะไรขึ้นมาก็ทำให้หวั่นไหว ดึงไปทางที่โศกเศร้าโศกสันไป เสียดายโอกาสของลมหายใจที่มี นั้นหนึ่งวันถ้ามีความสงบร่มเย็นถือว่าเป็นกำไรหนึ่งวันถ้ามีความทุกข์ความมองไม่แล้วก็ถือว่าขาดทุนเสียหายมีแต่ความโศกสัน เราใช้หนึ่งวัน ให้มีความสุขไว้ ในโอกาสที่เราหายใจได้ยังมีกำลังอยู่ จึงจะเป็นกำไรที่สมกับที่เราตั้ง ในเรื่องของเจตนาอย่างนั้น ฉะนั้นอยู่ที่นี่จึงได้กำไรทุกวันเพราะเราสั่งสมความสุขกันสั่งสมกุศลกันนำความสุขมาให้ทุกวัน ไม่ว่าเราจะทำอะไร แม้จะกวาดเหนื่อยล้าตรงนั้นก็เยอะตรงนี้ก็รกแต่ยามที่มันสะอาดขึ้นมาเราก็จะภูมิใจได้ แม้เราจะต้องสู้กับฝุ่นสู้กับความเลอะเปื้อนทุกวันไปแต่เราก็ภูมิใจเออได้ออกกำลัง ออกกำลังกาย เราก็เติมกำลังบุญหนุนกำลังใจ เพราะสิ่งที่เราทำ เป็นบุญทั้งนั้นถ้าอยู่ในบ้านกวาดแต่บ้านก็เป็นบุญของตัวเราเองคนเดียว แต่อยู่สำนักกวาดสำนักเป็นบุญของหมู่ชนทั้งหลาย เป็นบุญอันกว้างเป็นบุญอันใหญ่เป็นบุญที่ไปทั่วสารทิศ วันนี้มีแขกมา เยี่ยมชมสำนักมาดูงานที่จะพาคณะมาปฏิบัติท่านก็นัดหมายไว้ เราได้เก็บทำตั้งแต่ทุกวันทุกวันทุกวันไปไม่ใช่พอแขกจะมาที่เฮโลทำทีมันก็ไม่ใช่ ถึงจะมาไม่มาเช่นไรก็ต้องสดใส ทำของเราไว้ทุกวัน นั้นสะอาดอยู่แล้ว แต่บางคนไม่ใช่อย่างนั้นใครจะมาใครจะไปเฮโลทำกันพอเขากลับไปก็ปล่อยเละเทะอย่างนั้นพรุ่งนี้มาใหม่ทำใหม่ไว้อย่างนี้ แต่ของจริงมันต้องทำเสมอต้นเสมอปลายทำอยู่แล้วเรื่องคุณงามความดีเสนาสนะที่มีก็ดูแลอยู่แล้วจะมาช่วงไหนตอนไหนคราใดก็ เห็นประจักษ์อย่างนี้อยู่ร่ำไป จนเราจึงได้มีโอกาส ในการได้มาสั่งสมกุศล ให้เราได้หยดในความหรรษา ชีวิตหนึ่งเราตั้งอยู่ นะเพื่อรอเวลา นะที่จะเข้าสู่กาลมรณา ในวันหน้าซึ่งวันหนึ่งวันใดย่อมมี นั้นปัจจุบันยามอยู่ก็ต้องขวนขวายเร่งทำความเพียรไว้อย่าได้หน่ายหนี วันหนึ่งที่เราจะลาลับดับชีวิตอย่างน้อยกุศลที่มากมีจะส่งผลให้เราไปสู่ขาวดี แต่ยังไม่ถึงที่สุดทุกข์ นะเราก็มีเสบียงบุญตุนไป ถ้าเป็นคนอื่นก็อยู่ร้อนนอนทุกข์นะถ้าเป็นเราก็อยู่แบบคลุกความสุขได้ ฉะนั้นหลายคนหลายท่านที่มีโอกาสในการขวนขวายก็ทำจิตของเราให้บริบูรณ์ไว้ ตั้งใจวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาส ในการได้ ใช้ประโยชน์ยามเช้า นะ ตั้งมั่นในคุณงามความดีไว้ ก่อนที่เราจะ เสื่อมไปในแต่ละวัน ภาวนาสิบนาที